ใจคือแสงสว่างที่นำพาความสงบมาสู่ครอบครัว มนุษย์ทุกคนล้วนโหยหาความสุขในบ้านที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความเข้าใจ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ตระหนักว่าความสุขนั้นมิได้เกิดจากกำแพงที่แข็งแรงโต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยของอร่อย หรือทรัพย์สมบัติที่ล้นหลามหากแต่เริ่มจากดวงใจของคนในบ้านดั่งต้นไม้ที่ยืนหยัดได้ด้วยรากที่มั่นคงหากรากนั้นเปี่ยม ด้วยความรักและความเมตตาลำต้นและกิ่งใบย่อมผลิดอกออก ผลดงงามแต่หากรากเต็มไปด้วยความขุ่นข้องหรือความเห็นแก่ตัวแม้จะมีทรัพย์มากเพียงใดบ้านนั้น ก็ไม่อาจสงบได้ลูกรักเอ๋ยบุญกุศลมิได้เกิดจากการไปวัดถวายของหรือสวดมนต์เพียง งออย่างเดียวหากแต่เริ่มจากสิ่งเล็กน้อยในใจคำพูดที่อ่อนโยน การกระทำที่เปี่ยม ด้วยเจตนาดี และการมอบความปรารถนาดีให้แก่คนในครอบครัวเมื่อลูกทำเช่นนั้นลูกก็ได้หว่านเมล็ดแห่งความรักลงในผืนใจของบ้านแล้ว หลายคนทุ่มเททำความดีเพื่อคนแปลกหน้าแต่กลับละเลยคนที่ใกล้ชิดที่สุดคิดว่าพ่อแม่ที่อยู่ด้วยกันทุกวันคงไม่ต้องการคำปลอบโยนลูกที่เลี้ยงดูทุกวันคงไม่ต้องการคำชื่นชม หรือคู่ชีวิตที่ใช้ชีวิตร่วมกันมานานคงไม่โหยหาความเอาใจใส่ แต่ลูกรักคนที่ใกล้ชิดที่สุดนี่แหละที่ต้องการน้ำใจจากลูกมากที่สุด เพราะสายสัมพันธ์ของพวกเขานั้นลึกซึ้งยิ่งกว่าผู้ใดครอบครัวคือที่รวมของบุญและกรรมจากอดีต ไม่มีผู้ใดมาพบกัน โดยบังเอิญบางคนอาจมาเพื่อช่วยเหลือกันบางคนอาจมาเพื่อชดเชยหรือแก้ไขกรรมเก่า หากในบ้านยังมีความขัดแย้งหรือความ มองไม่เข้าใจนั่นคือสัญญาณว่าปมแห่งกรรมยังรอการคลายลูกเอ๋ยหนทางมิใช่การโทษผู้อื่น หรือรอให้อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงแต่คือการเริ่มจากใจของลูกเองเมื่อลูกคิดดีพูดดีทำดีและมอบพลังนั้นให้พ่อแม่คู่ครองและลูกหลานดั่งน้ำเย็นที่รดลงบนต้นไม้ที่แห้งผากแม้ตอนแรกมันอาจดูไร้ชีวิตแต่หากรดน้ำด้วยความอดทนวันหนึ่งมันจะผลิใบเขียวขจี หากมีคนในบ้านยังคงใจร้อนหรือเห็นแก่ตัวลูกจงจำไว้ว่าบุญที่ลูกส่งไปมิเคยสูญเปล่าดั่งเมล็ดที่ฝังลงในดินอาจยังไม่ผลิในวันนี้แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันจะเติบโตทุกครั้งที่ลูกส่งความปรารถนาดีออกไปลูกกำลังเตรียมผืนดินแห่งความรักเมื่อใดที่ความโกรธเกิดขึ้นในบ้านพลังนั้นจะแผ่ออกไปทำให้ทุกคนรู้สึกหนักอึ้งแต่หากลูกรักษาใจให้สงบใช้คำพูดที่นุ่มนวลสายตาที่เปี่ยม ด้วยความเข้าใจพลังนั้นจะค่อยๆละลายความตึงเครียดดั่งแสงแดดที่ส่องผ่านหมอกหนาแค่คนเดียวที่เปลี่ยนใจบ้านทั้งหลังก็เริ่มเปลี่ยนแปลงลูกจง ถามตัวเองทุกวันว่าใจของข้าสงบหรือยังเปี่ยม ด้วยความเมตตาหรือยังละวางความยึดติดได้บ้างหรือไม่หากใจลูกสงบบ้านก็จะสงบหากใจลูกเปี่ยมบุญความสุขก็จะเบ่งบาน ทุกเช้าเมื่อตื่นมาจงเริ่มวันด้วยการอธิษฐานให้คนที่รักมีแต่ความสุขระหว่างวันเมื่อพบกัน จงใช้คำพูดที่สร้างพลังใจแทนการตำหนิก่อนเข้านอนจงนึกถึงความดีที่ทำในวันนั้นและอุทิศ ให้ครอบครัวแม้อีกฝ่ายยังไม่เปลี่ยนแปลงแต่ลูกก็ได้สะสมบุญไว้ในใจตนเองดังรากที่แข็งแรงท่ามกลางพายุบ้านที่เปี่ยมด้วยใจดีงามย่อมมั่นคงลูกรักการอุทิศบุญมิได้จำเป็นต้องมีพิธีการใหญ่โตมันอยู่ในทุกการกระทำทุกคำพูดทุกเจตนาที่บริสุทธิ์มี3วิธีง่ายๆที่หากทำสม่ำเสมอจะเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นที่พักใจ วิธีแรกคือการอุทิศบุญทันทีหลังทำความดีไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเล็กน้อย เช่นแบ่งปันอาหารยิ้มให้ผู้อื่น หรือให้อภัยใครสักคนจงหยุดสักครู่แล้วนึกถึงคนในครอบครัวอธิษฐานในใจว่าขอให้บุญนี้ถึงพ่อแม่คู่ครองและลูกหลานขอให้พวกเขามีความสุขและพ้นจากทุกการกระทำนี้ดั่งลมที่พัดพากลิ่นหอมไปถึงทุกคนแม้พวกเขาจะไม่รู้ตัวใจของพวกเขาก็ได้รับพลังแห่งความดีนั้นวิธีที่สองคือเปลี่ยนคำพูดในชีวิตประจำวันให้เป็นคำที่สร้างสรรค์แทนที่จะบ่นว่าทำไมไม่ช่วยอะไรเลยจงกล่าวว่าขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันแทนที่จะ พูดว่าทำอะไรก็ช้าจงบอกว่าแม่ดีใจที่ลูกตั้งใจทำคำพูดเหล่านี้ดั่งดอกไม้ที่นำกลิ่นหอมมาสู่บ้านทำให้ใจของผู้ฟังเบิกบานและอยากตอบแทนด้วยความดี วิธีที่3คือการอุทิศบุญก่อนเข้านอนเมื่อลูกวางทุกสิ่งลงและหลับตาจงนึกถึงความดีที่ทำในวันนั้นไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดแล้วกล่าวในใจว่าขอให้บุญนี้ถึงครอบครัวขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและเปี่ยมด้วยความรักหากลูกชอบอาจสวดบทสั้นๆเพื่อความเมตตาแต่สิ่งสำคัญคือใจที่จริงใจการทำเช่นนี้ทุกคืนจะทำให้พลังดีแผ่ออกไปทั่วบ้านดั่งแสงจันทร์ที่ส่องนวลในยามค่ำคืนสามวิธีนี้มิต้องใช้เงินหรือเวลาแต่มีพลังมหาศาลดั่งสายน้ำสามสายที่ไหลลงสู่ใจของครอบครัวสายหนึ่งจากความดีที่ทำสายหนึ่งจากคำพูดที่อบอุ่นและอีกสาย ยอจากคำอธิษฐานยามค่ำคืน การอุทิศบุญมิใช่เพื่อเปลี่ยนผู้อื่นในทันทีแต่เพื่อเปลี่ยนใจของลูกเองและหว่านเมล็ดแห่งสันติลงในครอบครัววันหนึ่งเมล็ดนั้นอาจกลายเป็นคำพูดนุ่มนวลจากคนที่เคยแข็งกระด้างหรือรอยยิ้มจากคนที่เคยเงียบขรึมเมื่อลูกทำอย่างต่อเนื่องลูกจะกลายเป็นแสงสว่างในบ้านดั่งตะเกียงที่ส่องสว่างโดยไม่ต้องร้องขอบ้านที่เปลี่ยนแปลงเริ่มจากใจที่เปลี่ยนแปลงมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่โกรธพ่อมานานนับ10 ปีเพราะพ่อเข้มงวดและใช้คำพูดที่รุนแรงเขาไม่เคยมอบคำดีๆให้พ่อเลยวันหนึ่งเขาได้ยินคำสอนว่าคนที่ทำให้เราเจ็บปวดมักเป็นคนที่ ยอผูกพันกับเรามากที่สุดเขาจึงเริ่มอุทิศบุญให้พ่อทุกคืนแม้พ่อจะไม่รู้3 เดือนต่อมาพ่อเริ่มพูดคุยด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลขึ้นและวันหนึ่งพ่อก็กล่าวคำขอโทษสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้นเพียงเพราะใจของเขาเปลี่ยนไปก่อน อีกเรื่องราวคือหญิงสาวที่อยู่ในบ้านที่เงียบเหงาสามีกลับจากงานด้วยความเหนื่อยล้ามักโมโหง่ายลูกๆก็ดื้อรั้นเธอเคยตอบโต้ด้วยความหงุดหงิดทำให้บ้านยิ่งตึงเครียดแต่เมื่อเธอตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองเริ่มอุทิศบุญให้ครอบครัวทุกคืนใช้คำพูดที่นุ่มนวลและแสดงความเข้าใจมากขึ้นไม่นานลูกสาวเริ่มพูดจาสุภาพสามีใจเย็นลงและบางครั้งยังนำของขวัญเล็กๆมาให้โดยไม่มีเหตุผลบ้านนั้นกลับมาอบอุ่นอีกครั้งเพราะใจที่เปลี่ยนไปลูกรักพลังของใจเหมือนกลิ่นหอมที่แผ่ออกไปไม่ว่าลูกจะซ่อนมันไว้แค่ไหนคนอื่นก็สัมผัสได้เมื่อ ลูกเก็บความโกรธไว้ทุกคนรู้สึกได้ถึงความหนักอึ้งแต่เมื่อลูกสงบใจทุกคนก็รู้สึกถึงความเย็นสบายใจของลูกดั่งน้ำในชามหากเป็นน้ำร้อนก็จะทำให้ทุกคนร้อนรุ่มหากเป็นน้ำเย็นก็จะดับความร้อนให้ผู้อื่นลูกเลือกได้ว่าจะเป็นอะไรในแต่ละวัน เริ่มจากสิ่งเล็กๆ หยุดคำพูดที่รุนแรงเพิ่มคำขอบคุณยิ้ม เมื่อพบกัน หรือเพียงหายใจลึกๆก่อนตอบโต้ทุกการกระทำเปรียบดั่งหยดน้ำที่ค่อยๆเติมเต็มสายแห่งความรักทุกเช้า จงถามตัวเองว่าวันนี้ข้าจะทำให้บ้านยิ้มได้อย่างไร ทุกเย็นจงทบทวนว่าวันนี้ข้าลดความตึงเครียดลงได้หรือไม่หากลูกค่อยๆลดความหนักหน่วงลงวันหนึ่งบ้านจะเบาสบายดั่งสายลมอยากเปลี่ยนบ้าน ต้องเปลี่ยนใจเมื่อใจอ่อนโยนคำพูดก็จะหวาน ซึ่งเมื่อคำพูดหวาน ซึ่งใจของผู้อื่น ก็จะเปิดกว้าง และเมื่อใจเปิดกว้างความรักก็จะกลับมาลูกที่หว่านเมล็ดแห่งสันติ เปลี่ยนทั้งครอบครัวและโชคชะตาของตนเองดั่งแสงดาวที่ส่องสว่างให้ทุกคนในยามมืดมิด พระพุทธองค์ทรงสอนถึงพรหมวิหารสี่ประการอันได้แก่เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา ซึ่งเป็นดั่งแสงสว่างที่นำพาครอบครัวสู่ความสงบหากลูกนำจิตใจทั้งสี่นี้มาใช้ในชีวิตประจำวันบ้านจะกลายเป็นสวรรค์บนดินเมตตาคือการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขไม่เพียงเฉพาะคนที่รักเราแต่รวมถึงคนที่เคยทำให้เราเจ็บปวดลูกอาจเริ่มด้วยการอธิษฐานให้พ่อแม่สุขภาพแข็งแรงให้คู่ครองทำงานราบรื่นหรือให้ลูกหลานปลอดภัยเมตตานี้ดั่งแสงแดดที่ส่องให้ทุกคนโดยไม่เลือกหน้ากรุณาคือการมองเห็นความทุกข์ของผู้อื่น และปรารถนาจะช่วยเหลือเช่นการ ให้อภัยเมื่อคู่ครองพูดจาไม่น่าฟังหรือช่วยเหลือเมื่อพ่อแม่เหนื่อยล้าการตอบสนองด้วยกรุณาจะละลายความทุกข์ดั่งน้ำเย็นที่ดับไฟมุทิตาคือการยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุขเช่นยินดีเมื่อน้องได้รางวัลหรือคู่ครองประสบความสำเร็จการยินดีนี้จะเชื่อมใจของทุกคนในบ้านเข้าด้วยกันสุดท้ายอุเบกขาคือการปล่อยวางเมื่อเผชิญสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้เช่นยอมรับว่าบางเรื่องต้องใช้เวลาหรือละวางการโต้เถียงที่ไร้ประโยชน์การปล่อยวางนี้จะทำให้ใจลูกสงบและบ้านปราศจากความตึงเครียด เมื่อใดที่เกิดความขัดแย้งจงถามตัวเองว่าข้าจะใช้เมตตากรุณามุทิตาหรืออุเบกขาได้อย่างไรอาจยากในตอนแรกแต่หากฝึกฝนทุกวันจิตใจทั้งสี่นี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของลูกเริ่มต้นวันด้วยเมตตาเมื่อมองคนที่รักใช้กรุณาเมื่อเห็นใครทุกข์ยากแสดงมุทิตาเมื่อได้ยินข่าวดีและรักษาอุเบกขาเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามหวังวันละสี่ครั้งเช่นนี้บ้านของลูกจะเปี่ยมด้วยพลังแห่งความดีเมื่อใจทั้งสี่นี้เติบโตบ้านจะกลายเป็นที่พักใจที่อบอุ่นผู้ที่ล้มลงนอกบ้าน จะได้รับการเยียวยาเมื่อกลับมาผู้ที่อ่อนแอจะได้รับพลังและลูกจะ เห็นว่าเพียงมีใจที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมสี่ประการบ้านใดก็กลายเป็นสถานที่แห่งความสุขได้ เมื่อบุญเริ่มผลิบานในบ้านลูกจะเห็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงความโกรธที่เคยรุนแรงจะค่อยๆจางลงผู้คนจะหายใจลึกๆและสงบลงก่อนตอบโต้สายตาที่เคยตัดสินจะกลายเป็นความเห็นใจลูกจะมองเห็นความเหนื่อยล้าของพ่อแม่ความกังวลของคู่ครองและความพยายามของลูกหลานการอุทิศบุญจะกลายเป็นความสุขในใจแม้ไม่มีใครขอบคุณลูกก็รู้สึกเบาสบายบรรยากาศในบ้านจะเย็นลงเสียงบ่นจะน้อยลงเสียงหัวเราะจะดังขึ้นและที่สำคัญลูกจะรู้สึกอยากกลับบ้านมากขึ้นเพราะบ้านไม่ใช่แค่ที่พักกายแต่เป็นที่พักใจเมื่อบุญเต็มเปี่ยมบ้านจะกลายเป็นสวรรค์ที่ทุกคนโหยหา น้ำแห่งความดีลูกรักการหว่านเมล็ดแห่งบุญในครอบครัวเปรียบดั่งการรดน้ำลงบนผืนดิน ที่แห้งผากไม่มีใครรู้ว่าเมล็ดนั้นจะงอกเมื่อใดแต่ตราบใดที่ลูกยังคงรดน้ำด้วยความรักและความอดทนวันหนึ่งมันจะผลิใบและออกดอกงดงามบ้านที่เต็มไปด้วยบุญมิได้เกิดจากความยิ่งใหญ่ของทรัพย์สินหรือความสมบูรณ์ของสิ่งของหากแต่เกิดจากใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและเจตนาที่บริสุทธิ์ลูกเอ๋ยความสุขในครอบครัวมิได้ขึ้นอยู่กับกำแพงที่แข็งแกร่งหรืออาหารที่เลิศรสแต่ขึ้นอยู่กับจิตใจของทุกคนในบ้านดังรากของต้นไม้ใหญ่หากรากนั้นมั่นคงแม้ พายุจะโหมกระหน่ำต้นไม้ก็จะยืนหยัดได้อย่างสง่างามแต่หากรากเน่าเสียแม้จะรดน้ำมากเพียงใดต้นไม้ก็จะเหี่ยวเฉาลูกจงจำไว้ว่าบุญกุศลมิได้เกิดจากพิธีการอันยิ่งใหญ่หรือการบริจาคที่วัดหากแต่เริ่มจากสิ่งเล็กน้อยในชีวิตประจำวันการคิดดีการพูดคำที่อ่อนหวานและการกระทำที่เปี่ยมด้วยความรักโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมอบความดีนั้นให้แก่คนในครอบครัวเมื่อลูกทำเช่นนี้ลูกกำลังปลูกต้นกล้าแห่งความสุขลงในใจของทุกคน หลายคนมักทุ่มเทความดีให้คนนอกบ้านแต่กลับมองข้ามคนที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดคิดว่าพ่อแม่ที่อยู่ด้วยกันทุกวันคงไม่ต้องการคำพูดที่อ่อนโยนคู่ครองที่ใช้ชีวิตร่วมกันมานานคงไม่ต้องการคำชื่นชมหรือลูกหลานที่เลี้ยงดูทุกวันคงไม่ต้องการกำลังใจแต่ลูกรักคนที่ใกล้ชิดที่สุดคือคนที่ต้องการน้ำใจจากลูกมากที่สุดเพราะสายสัมพันธ์ระหว่างลูกกับพวกเขานั้นลึกซึ้งยิ่งกว่าผู้ใดครอบครัวคือที่รวมของบุญและกรรมจากอดีตไม่มีใครมาพบกันโดยบังเอิญบางคนอาจมาเพื่อช่วยเหลือกันบางคนอาจมาเพื่อแก้ไขปมในอดีตหากในบ้านยังมีรอยร้าวขวา มาขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดนั่นคือสัญญาณว่าปมแห่งกรรมยังรอการคลายลูกจงอย่าคาดหวังให้ผู้อื่นเปลี่ยนแปลงก่อนอย่าตำหนิหรือรอให้อีกฝ่ายเริ่มต้นแต่จงหันมาปรับใจของลูกเองเมื่อลูกคิดดีพูดดีและทำดีแล้วส่งพลังนั้นไปยังพ่อแม่คู่ครองและลูกหลานดั่งการรดน้ำเย็นลงบนต้นกล้าที่แห้งแล้งแม้มันอาจดูไร้ชีวิตในตอนแรกแต่หากลูกอดทนรดน้ำทุกวันวันหนึ่งมันจะผลิดอกออกผล หากมีคนในบ้านยังคงใจร้อนหรือเห็นแก่ตัวลูกจงอย่าท้อใจเพราะบุญที่ลูกส่งไปมิเคยสูญเปล่าดั่งเมล็ดที่ฝังลงในดินอาจยังไม่ผลิในวันนี้แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันจะเติบโตอย่างแน่นอนทุกครั้งที่ลูกส่งความปรารถนาดีออกไปลูกกำลังเตรียมผืนดินแห่งความรักเมื่อความโกรธเกิดขึ้นในบ้านพลังนั้นจะแผ่ออกไปทำให้ทุกคนรู้สึกหนักอึ้งแต่หากลูกรักษาใจให้สงบใช้คำพูดที่นุ่มนวลและมองด้วยสายตาที่เปี่ยม ด้วยความเข้าใจพลังนั้นจะค่อยๆละลายความตึงเครียดดั่งแสงจันทร์ที่ส่องนวลในยามค่ำคืนแค่คนเดียวที่เปลี่ยนใจบ้านค่ะ หงหลังก็เริ่มเปลี่ยนแปลงลูกจงถามตัวเองทุกวันว่าใจของข้าสงบหรือยังเปี่ยมด้วยความเมตตาหรือยังละวางความยึดติดได้บ้างหรือไม่หากใจลูกสงบบ้านก็จะสงบหากใจลูกเปี่ยมบุญความสุขก็จะเบ่งบาน ทุกเช้าเมื่อตื่นมาจงเริ่มวันด้วยการอธิษฐานให้คนที่รักมีแต่ความสุขระหว่างวันเมื่อพบกัน จงใช้คำพูดที่สร้างพลังใจแทนการตำหนิก่อนเข้านอนจงนึกถึงความดีที่ทำในวันนั้นและอุทิศให้ครอบครัวแม้อีกฝ่ายยังไม่เปลี่ยนแปลงแต่ลูกก็ได้สะสมบุญไว้ในใจตนเองดังรากที่แข็งแรงท่ามกลางพายุบ้านที่เปี่ยมด้วยใจดีงามย่อมมั่นคงลูกรักการอุทิศบุญมิได้จำเป็นต้องมีพิธีการใหญ่โตมันอยู่ในทุกการกระทำทุกคำพูดทุกเจตนาที่บริสุทธิ์มี3วิธีง่ายๆที่หากทำสม่ำเสมอจะเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นที่พักใจวิธีแรกคือการอุทิศบุญทันที หลังทำความดีไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเล็กน้อยเช่นแบ่งปันอาหารยิ้มให้ผู้อื่น หรือให้อภัยใครสักคนจงหยุดสักครู่แล้วนึกถึงคนในครอบครัวอธิษฐานในใจว่าขอให้บุญนี้ถึงพ่อแม่คู่ครองและลูกหลานขอให้พวกเขามีความสุขและพ้นจากทุกการกระทำนี้ดั่งลมที่พัดพากลิ่นหอมไปถึงทุกคนแม้พวกเขาจะไม่รู้ตัวใจของพวกเขาก็ได้รับพลังแห่งความดีนั้น วิธีที่สองคือเปลี่ยนคำพูดในชีวิตประจำวันให้เป็นคำที่สร้างสรรค์แทนที่จะบ่นว่า ทำไมไม่ช่วยอะไรเลยจงกล่าวว่าขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันแทนที่จะพูดว่าทำอะไรก็ช้าจงบอกว่าแม่ดีใจที่ลูกตั้งใจทำคำพูดเหล่านี้ดั่งดอกไม้ที่นำกลิ่นหอมมาสู่บ้าน ทำให้ใจของผู้ฟังเบิกบานและอยากตอบแทนด้วยความดีวิธีที่สามคือการอุทิศบุญก่อนเข้านอนเมื่อลูกวางทุกสิ่งลงและหลับตาจงนึกถึงความดีที่ทำในวันนั้นไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดแล้วกล่าวในใจว่าขอให้บุญนี้ถึงครอบครัวขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและเปี่ยมด้วยความรักหา ปลูกชอบอาจสวดบทสั้นๆเพื่อความเมตตาแต่สิ่งสำคัญคือใจที่จริงใจการทำเช่นนี้ทุกคืนจะทำให้พลังดีแผ่ออกไปทั่วบ้านดั่งแสงจันทร์ที่ส่องนวลในยามค่ำคืนสามวิธีนี้มิต้องใช้เงินหรือเวลาแต่มีพลังมหาศาลดั่งสายน้ำสามสายที่ไหลลงสู่ใจของครอบครัวสายหนึ่งจากความดีที่ทำสายหนึ่งจากคำพูดที่อบอุ่นและอีกสายจากคำอธิษฐานยามค่ำคืน การอุทิศบุญมิใช่เพื่อเปลี่ยนผู้อื่นในทันทีแต่เพื่อเปลี่ยนใจของลูกเองและหว่านเมล็ดแห่งสันติลงในครอบครัววันหนึ่งเมล็ดนั้น อาจกลายเป็นคำพูดนุ่มนวลจากคนที่เคยแข็งกระด้างหรือรอยยิ้มจากคนที่เคยเงียบขรึมเมื่อลูกทำอย่างต่อเนื่องลูกจะกลายเป็นแสงสว่างในบ้านดั่งตะเกียงที่ส่องสว่างโดยไม่ต้องร้องขอมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่โกรธพ่อมานานนับ10 ปีเพราะพ่อเข้มงวดและใช้คำพูดที่รุนแรงเขาไม่เคยมอบคำดีๆให้พ่อเลยวันหนึ่งเขาได้ยินคำสอนว่าคนที่ทำให้เราเจ็บปวดมักเป็นคนที่เคยผูกพันกับเรามากที่สุดเขาจึงเริ่มอุทิศบุญใน พ่อทุกคืนแม้พ่อจะไม่รู้3 เดือนต่อมาพ่อเริ่มพูดคุยด้วยน้ำเสียง ที่นุ่มนวลขึ้นและวันหนึ่งพ่อก็กล่าวคำขอโทษสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้นเพียงเพราะใจของเขาเปลี่ยนไปก่อนอีกเรื่องราวคือหญิงสาวที่อยู่ในบ้านที่เงียบเหงาสามีกลับจากงานด้วยความเหนื่อยล้ามักมงงายลูกๆก็ดื้อรั้นเธอเคยตอบโต้ด้วยความหงุดหงิดทำให้บ้านยิ่งตึงเครียดแต่เมื่อเธอตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองเริ่มอุทิศบุญให้ครอบครัวทุกคืนใช้คำพูดที่นุ่มนวลและแสดงความเข้าใจมากขึ้นไม่นานลูกสาวเริ่มพูดจาสุภาพสามีใจเย็นลงและบางครั้งยังนำของขวัญเล็กๆมาให้โดยไม่มีเหตุผลบ้านนั้นกลับมาอบอุ่นอีกครั้งเพราะใจที่เปลี่ยนไป ลูกรักพลังของใจเหมือนกลิ่นหอมที่แผ่ออกไปไม่ว่าลูกจะซ่อนมันไว้แค่ไหนคนอื่นก็สัมผัสได้เมื่อลูกเก็บความโกรธไว้ทุกคนรู้สึกได้ถึงความหนักอึ้งแต่เมื่อลูกสงบใจทุกคนก็รู้สึกถึงความเย็นสบายใจของลูกดั่งน้ำในชามหากเป็นน้ำร้อนก็จะทำให้ทุกคนร้อนรุ่มหากเป็นน้ำเย็นก็จะดับความร้อนให้ผู้อื่นลูกเลือกได้ว่าจะเป็นอะไรในแต่ละวันเริ่มจากสิ่งเล็กๆหยุดคำพูดที่รุนแรงเพิ่มคำขอบคุณยิ้มเมื่อพบกันหรือเพียงหายใจลึกๆก่อนตอบโต้ทุกการกระทำเปรียบดั่งหยดน้ำที่ค่อยๆเติมเต็มสายแห่งความรักทุกเช้าจงถามตัวเองว่าวะ นานี้ข้าจะทำให้บ้านยิ้มได้อย่างไรทุกเย็นจงทบทวนว่าวันนี้ข้าลดความตึงเครียดลงได้หรือไม่หากลูกค่อยๆลดความหนักหน่วงลงวันหนึ่งบ้านจะเบาสบายดั่งสายลม อยากเปลี่ยนบ้านต้องเปลี่ยนใจเมื่อใจอ่อนโยนคำพูดก็จะหวานซึ่งเมื่อคำพูดหวานซึ่งใจของผู้อื่น ก็จะเปิดกว้างและเมื่อใจเปิดกว้างความรักก็จะกลับมาลูกที่หว่านเมล็ดแห่งสันติจะเปลี่ยนทั้งครอบครัวและโชคชะตาของตนเองดั่งแสงดาวที่ส่องสว่างให้ทุกคนในยามมืดมิดพระพุทธองค์ทรงสอนถึงพรหมวิหารสี่ประการอันได้แก่เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาซึ่งเป็นดั่งแสงสว่างที่นำพาครอบครัวสู่ความสงบหากลูกนำจิตใจทั้งสี่นี้มาใช้ในชีวิตประจำวันบ้านจะกลายเป็นสวรรค์บนดินเมตตาคือการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขไม่เพียงเฉพาะขอ ณที่รักเราแต่รวมถึงคนที่เคยทำให้เราเจ็บปวดลูกอาจเริ่มด้วยการอธิษฐานให้พ่อแม่สุขภาพแข็งแรงให้คู่ครองทำงานราบรื่นหรือให้ลูกหลานปลอดภัยเมตตานี้ดั่งแสงแดดที่ส่องให้ทุกคนโดยไม่เลือกหน้ากรุณาคือการมองเห็นความทุกข์ของผู้อื่นและปรารถนาจะช่วยเหลือเช่นการให้อภัยเมื่อคู่ครองพูดจาไม่น่าฟังหรือช่วยเหลือเมื่อพ่อแม่เหนื่อยล้าการตอบสนองด้วยกรุณาจะละลายความทุกข์ดั่งน้ำเย็นที่ดับไฟ มุทิตาคือการยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุขเช่นยินดีเมื่อน้องได้รางวัลหรือคู่ครองประสบความสำเร็จการยินดีนี้จะเชื่อมใจของทุกคนในบ้านเข้าด้วยกันสุดท้ายอุเบกขาคือการปล่อยวางเมื่อเผชิญสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้เช่นยอมรับว่าบางเรื่องต้องใช้เวลาหรือละวางการโต้เถียงที่ไร้ประโยชน์การปล่อยวางนี้จะทำให้ใจลูกสงบและบ้านปราศจากความตึงเครียดเมื่อใดที่เกิดความขัดแย้งจงถามตัวเองว่าข้าจะใช้เมตตากรุณามุทิตาหรืออุเบกขาได้อย่างไรอาจยากในตอนแรกแต่หากฝึกฝนทุกวันจิตใจทั้งสี่นี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ ลูกเริ่มต้นวันด้วยเมตตาเมื่อมองคนที่รักใช้กรุณาเมื่อเห็นใครทุกข์ยากแสดงมุทิตาเมื่อได้ยินข่าวดี และรักษาอุเบกขาเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามหวังวันละสี่ครั้งเช่นนี้บ้านของลูกจะเปี่ยมด้วยพลังแห่งความดี เมื่อใจทั้งสี่นี้เติบโตบ้านจะกลายเป็นที่พักใจที่อบอุ่นผู้ที่ล้มลงนอกบ้าน จะได้รับการเยียวยาเมื่อกลับมาผู้ที่อ่อนแอจะได้รับพลังและลูกจะเห็นว่าเพียงมีใจที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมสี่ประการบ้านใดก็กลายเป็นสถานที่แห่งความสุขได้เมื่อบุญเริ่มผลิบานในบ้านลูกจะเห็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงความโกรธที่เคยรุนแรงจะค่อยๆจางลงผู้คนจะหายใจลึกๆและสงบลงก่อนตอบโต้สายตาที่เคยตัดสินจะกลายเป็นความเห็นใจลูกจะมองเห็นความเหนื่อยล้าของพ่อแม่ความกังวลของคู่ครองและความพยายามของลูกหลานการอุทิศบุญจะกลายเป็นคอวอ หามสุขในใจแม้ไม่มีใครขอบคุณลูกก็รู้สึกเบาสบายบรรยากาศในบ้านจะเย็นลงเสียงบ่นจะน้อยลงเสียงหัวเราะจะดังขึ้นและที่สำคัญลูกจะรู้สึกอยากกลับบ้านมากขึ้นเพราะบ้านไม่ใช่แค่ที่พักกายแต่เป็นที่พักใจ เมื่อทุกคนในครอบครัวเริ่มรู้สึกว่าบ้านคือที่ที่ใจปรารถนาจะกลับไปครอบครัวนั้น จะมั่นคงดั่งต้นไม้ใหญ่ที่รากอย่างลึก ไม่ว่าพายุใดจะมาก็ไม่อาจโค่นล้มได้สัญญาณทั้ง5นี้มิได้เกิดจากปาฏิหาริย์ภายนอกแต่เกิดจากความเพียรของใจภายในของลูกแต่ละคน โดยเฉพาะผู้ที่เริ่มหว่านเมล็ดแห่งบุญลูกจงอย่าคาดหวังผลลัพธ์ในทันทีเพราะบุญเปรียบดั่งน้ำที่ค่อยๆซึมลงสู่ดินวันนี้รดพรุ่งนี้รดสักวันหนึ่ง ต้นกล้าจะผลิใบสิ่งสำคัญไม่ใช่ความเร็วของการเติบโตแต่คือการที่ลูกไม่หยุดหว่านและรดน้ำลูกรักใจคือหลักฐานของความสุขในครอบครัวเมื่อใจของลูกเปี่ยมด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาบ้านของลูกจะกลายเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นและปลอดภัยและความสุขนั้นจะคงอยู่ยาวนานดั่งแสงดาวที่ส่องสว่างในยามค่ำคืนนำทางให้ทุกคนในครอบครัวกลับมาพบกันด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยรักและสันติ